Hello มุกใหม่แก๊ง Call Center สวัสดีครับ คุณมีพัสดุตกค้างผิดกฎหมาย กด 9 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ ได้ยินเสียงแบบนี้ก็รู้เลยว่าเป็นใคร เพราะหลายคนคงจะเคยเจอมาแล้ว หรือเห็นข่าวกันมาเยอะ และก็มีหน่วยงานต่างๆ ออกมาเตือนกันอยู่บ่อยๆ ทุกคนเริ่มรู้ทัน และรับมือกับพวกมิจฉาชีพได้เป็นอย่างดี แต่มิจฉาชีพแก๊ง Call Center ก็ไม่ย่อท้อ พอรู้ว่าวิธีแบบนี้เริ่มใช้ไม่ได้ผล ก็เลยปรับเปลี่ยนกลโกง หามุกใหม่ๆ ให้เข้ากับยุคสมัย แล้วใช้เทคโนโลยีมาช่วย upskill วิธีการหลอกลวงให้แนบเนียนกว่าเดิม เพื่อให้คนหลงเชื่อได้ง่ายยิ่งขึ้น ปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ โดยเฉพาะแก๊ง Call Center ไม่ใช่เรื่องใหม่ มีให้เห็นกันมาตลอด และก็มีคนถูกหลอกมาตลอดเช่นกัน กลโกงของแก๊ง Call Center จะมาในสารพัดรูปแบบ ดังนั้นการรู้เท่าทันมิจฉาชีพจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อป้องกันไม่ให้หลงกลและเสียท่าได้ง่าย ๆ ส่วนใหญ่เป็นที่รู้กันว่าแก๊ง Call Center จะมาในรูปแบบนี้ อ้างเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งต่างๆ โทรมาแจ้งว่ามีพัสดุผิดกฎหมายส่งมาให้คุณ ซึ่งมุกนี้ก็คงจะฟังกันจนชิน หลอกว่าคุณคือผู้โชคดี ได้รับรางวัล แต่ต้องยืนยันตัวตน และโอนเงินค่าภาษีให้ก่อน หรืออาจจะเป็นมุกสร้างสถานการณ์ที่เหล่ามิจฉาชีพ ชอบใช้เล่นละครตี้บทแตกแสร้งเป็นบุคคลหลากหลายอาชีพ เช่น อ้างเป็นสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แล้วหลอกถามข้อมูลส่วนตัว หรือหลอกให้โอนเงินค่าดำเนินการ เคลมประกันโควิด -19 หรืออ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร แจ้งขออายัดบัญชีเงินฝาก เนื่องจากเป็นหนี้บัตรเครดิต หลอกให้เหยื่อตกใจ แล้วรีบโอนเงินมาให้ ไม่ว่าแก๊ง Call Center จะปลอมตัวเป็นใคร จะมามุกไหน ถึงแม้เราจะพอรู้ทันบ้างแล้ว แต่มิจฉาชีพเหล่านี้ก็คอยพัฒนาปรับเปลี่ยนกลโกง ให้ทันสมัยอยู่เสมอ แก๊ง Call Center จะใช้วิธีการต่างๆ หลอกให้เหยื่อกดโหลดแอปพลิเคชันปลอม ที่แฝงมัลแวร์ เพื่อใช้ควบคุมโทรศัพท์มือถือจากระยะไกล แต่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย โดยอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ บอกว่าเหยื่อทำความผิด และให้ทำตามขั้นตอนต่างๆ ไม่อย่างนั้นจะถูกจับ เหยื่อก็จะหลงเชื่อด้วยความกลัวหรือความตกใจ แล้วสุดท้ายก็จะสูญเงินหมดบัญชี ความน่ากลัวของแก๊ง Call Center ที่ใช้กลโกงอันแยบยลทำให้เราหลงกลได้ง่าย แต่ถ้ารู้วิธีรับมือก็อาจจะไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ระวังเบอร์ที่ไม่รู้จัก หรือเบอร์ที่มีเครื่องหมายบวกนำหน้า อย่างเช่น บวก 697 หรือบวก 698 ซึ่งเป็นการโทรผ่านระบบ VoIP จากต่างประเทศ เจอแบบนี้ให้เอ๊ะได้เลย ว่าเป็นมิจฉาชีพโทรมาแน่นอน หรือถ้าเจอเบอร์แปลกโทรหาแล้วไม่แน่ใจ หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย รับสายแล้วมีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หยอดมุกกลโกงเหมือนข้างบนเป๊ะ ให้รีบวางสาย แล้วโทรสายด่วน 1212 ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ เพื่อแจ้งเบาะแสหมายเลขโทรศัพท์ของแก๊ง Call Center ต้องเอ๊ะอยู่เสมอ และสงสัยตลอดเวลา ไม่ต่อบทสนทนาเพื่อป้องกันความเสี่ยง ไม่กดลิงก์ที่มีคนแปลกหน้าส่งมาให้ อย่าหลงเชื่อ เพราะหน่วยงานรัฐจะไม่มีการโทรหา หรือให้โอนเงินในทุกกรณี หากต้องการแจ้งเบาะแส แจ้งเรื่องร้องเรียน หรือมีข้อสงสัย รู้ทันแก๊ง Call Center โทรมาที่ 1212 ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ พร้อมช่วยเหลือทุกปัญหาออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง 1212 ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม